ทางรถไฟสายมรณะ เป็นชื่อที่ใช้เรียกทางรถไฟที่สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยกองทัพญี่ปุ่นมีจุดประสงค์สร้างทางรถไฟสายนี้เพื่อเชื่อมต่อระหว่างประเทศไทยและพม่า การก่อสร้างทางรถไฟสายนี้เต็มไปด้วยความโหดร้าย กองทัพญี่ปุ่นใช้แรงงานจากเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตร รวมถึงผู้คนในท้องถิ่น ทั้งเชลยศึกและแรงงานถูกบังคับให้ทำงานภายใต้สภาพการขาดอาหารและน้ำ แรงงานจำนวนมากเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บ และการทารุณจากกองทัพญี่ปุ่น คาดว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งแสน คน ทางรถไฟสายมรณะเป็นเครื่องเตือนใจถึงความโหดร้ายของสงคราม และความเสียสละของผู้คนจำนวนมากที่ต้องทนทุกข์ทรมานในการก่อสร้าง